สวัสดี อี พี ที่หกนะครับผม แย่ละ ถังแก๊ส อันนี้คือ Z แปดร้อยสีดำนะครับ เขาจำผมไม่ได้แต่ผมจำเขาได้นะ แฟนอยู่ข้างหลังก็ไม่เว้นน้องกู โหแดด กับสวัสดี กี่ปีกี่ปี น้ำมันก็จะหมดแล้วนะครับ สวัสดี อี พี ที่หกนะครับผม วันนี้ก็ไปขี่รถเล่นเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม แล้วก็จะไปรับพี่ เจเจนกันเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ ร้อนมากเลยครับวันนี้ผมบอกเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง เด็กนักเรียนเปิดเทอมนะครับ ก็เลยจะมี อาจจะมีสาวๆหน่อยนะครับ มาให้เราทุกคนได้รับชมกันนะครับ ไปเลยครับ เนี่ยมันต้องบิดแบบแรงๆอย่างนี้ โอ้ โหแล้วพี่มันแรงอะครับน้องๆ เวขิงไปอีก รถพี่มันสุดยอดอยู่แล้วครับน้องๆ เห็นไหม ในอนาคตอาจจะมีอัพ ซีซีขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นตัวไหนก็ มารอลุ้นกันนะครับผม ตอนนี้ก็ ขี่รถเล็กไปก่อนนะครับ ก็เหมือนแต่ก่อนผมขี่คลิกนะครับ ขี่คลิกร้อยยี่สิบห้า สีฟ้านะครับ ตอนตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสกูปปี้ แย่ละ ถังแก๊ส โอ้โห ถังแก๊ส ถ้ามันตุมตามขึ้นมานี่ฮาเลยนะเนี่ย โอ้โห ติดเวอร์อะ ติดเวอร์วังมากเลยอะ เห็นไหม พอยูเทิร์นได้เห็นไหมครับ มันก็ลง มันก็ลง คืออะไรวะ <laughs> มันก็ลงนะครับ ไปเลยครับ คิวต่อยาวๆเลย skill นี่ นี่ อันนี้คือ Z แปดร้อยนะครับ สีอะไรเนี่ย ดำปะ อันนี้คือ Z แปดร้อยสีดำนะครับ คือผมมีแนวคิดนะผมตอนแรกผมว่าชอบ Z แปดร้อยนะครับแต่ว่า ผมไปลองเข้ามาลองขี่แล้วแม่งหนักว่ะพี่ <laughs> มันหนักจริงๆนะ Z แปดร้อยเนี่ย อย่างเช่นรถของ พี่ทีอย่างเงี้ย โคตรหนักเลย Z แปดร้อยสีม่วงครับ นี่ ใครอยากรู้ว่า Z แปดร้อยสีม่วงของพี่ทีเป็นไงเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ อ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้สวยนะ แดงแล้ว อะไรวะยังไม่ทันอะไรเลย แดงไปอีก เข้าปั๊มครับ เช็คหมวกเช็คอะไรเมื่อกี้นี้รู้สึกว่ามันหลวมนะครับก็เลยเช็คก่อน เดินทางต่อนะครับ ไปรับพี่เจน ที่ทำงาน อากาศก็แดดก็อ่อนลงแล้วนะครับก็ไม่ ร้อน มากสักเท่าไหร่ โอ้โหนี่พี่ทำงานอะไรกันนะเนี่ย ชุดอะไรเนี่ยชุดสีม่วงเลย ชืบชืบ ลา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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลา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  โถ่เอ้ย เกือบแย่นะตะกี้นี่ เกือบแย่ไปแล้ว ทำไมรถติดจังวะ ต้องตัดไปสุขุมวิทแล้วแหละโอเคครับไปสุขุมวิทเลย ผู้คนอาจจะใช้เส้นทาง ไปไหนสักที่หนึ่งครับเพราะว่ามันสุดสุดสุดสัป สุดสัปดาห์ เราต้องขึ้นหน้าครับมันถึงจะไม่ติด ขึ้นขึ้นหน้าก็ติดอ่ะ <laughs> ดูดิ แย่ละ เหนื่อยดีแบบนี้ ดีนะขี่คนเดียว วันนี้ผมก็ได้แชทกับเอ่อ รุ่นน้องไม่รุ่นน้องอาจจะเป็นเพื่อนกันก็เปล่าอายุเท่ากันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนนพิษนะครับ วันนี้เขาก็เลย คุยกับผม อี พี ต่อไปอาจจะได้ไปเจอกันอาจจะได้เป็นนัดไปทำคลิปด้วยกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> เขาจำผมไม่ได้แต่ผมจำเขาได้นะ <laughs> คนนี้นะครับ เป็นคนที่น่ารักเช่นกันนะครับผม ตอนเรียนเขาอาจจะไม่ค่อยน่ารักเท่าขนาดนี้มั้ง <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้เราพูดเล่นนะ <laughs> คือตอนนี้ เธอคนนั้นก็จัดฟันนะครับ ก็น่ารักเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูนะครับ เขาก็มีครอบครัวเหมือนกันนะครับ <laughs> มีแฟนแล้วนะครับ สำหรับหนุ่มๆคนไหนที่จะจีบก็ ต้องไปคุยกับ แฟนเขาเอง <laughs> อันนี้ผมพูดเล่นครับ ผมแซวเล่น
Hmm, let's see.
พิมพ์นิยมเยอะนะครับ ช่วงเย็น <laughs> อย่างเช่นคนซ้อนท้ายเนี่ย โอ้โห นี่ คุกดีๆนี่เอง <laughs> เล่นรุ่นนี้คือคุณต้องมี มีตังค์อ่ะ <laughs> บอกไว้ก่อน มีตังค์มีทนายอ่ะ <laughs> ขากลับนี่ผมว่าผมต้องเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันเหลือกระพริบแล้ว มันกระพริบแล้วนะครับ น้องๆ น้องๆ ตั้งใจเรียนนะครับ น้องๆ อย่าเกเหมือนพี่นะ ตอนพี่เรียนนะพี่เกเรมากเลย พี่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนอ่ะ เกรดก็ต่ำ <laughs> เดี๋ยวน้องๆมันก็สวนกลับมา ผมไม่ทำตามพี่หรอกครับ <laughs> พี่แย่นะครับ แต่ก่อนนี่พี่แย่มาก แต่เราต้องไปยูเทิร์นเข้าร้าน พี่เจนกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องออกซ้ายนี่ เพื่อเข้าไปข้างหลัง เออ เราจะเลี้ยวเข้าตรงนี้ นี่ Z เก้าร้อย คันนี้สวยนะครับ สีเขียวนะ สีเขียวเป็นที่สวย สุดตา เราไปทางนู้นดีกว่า <laughs> ทุกคนอย่าทำตามผมนะ <laughs> อันนี้ผมแหกกฎนะ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยน้ำมันจะหมดนะ
ใช่
ไป เอ่ออ่อนนุช
อ๋อเท่าไหร่
อ่อนนุชสิบเจ็ด
สิบเจ็ดอีก
สิบหกแยกสิบเจ็ด
สิบหกแยกสิบเจ็ด Let's go let's go อันนี้ก็ได้รับพี่เจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่เจนไปออนนุช ร้อนจังเว้ย โอ้ นี่ผมจะให้ดูนี่ทุกคน เห็นปะ ทุกคนครับ ทุกคนจำตรงนี้ได้ไหมครับ ไอ้ที่ ที่มันเคยออกข่าวปะอะไรนะเออพี่เสื้อม่วงต่อยกับเออ พี่ขี่มอไซค์ ชุดสูทอะฮะเออตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
กำลังต่อยกันนวบเลยกลางกลางเนี่ยตรงนี้แหละ ต่อยกลางถนน เป็นเรื่องเป็นราว <laughs> โอ้ แม่เจ้า ขาวอุบาทอุบายขาวงัวตายควายล่มโอ้ยขาวหามเลยเนาะ <laughs> แฟนอยู่ข้างหลังก็ไม่เว้นเนาะกู <laughs> จะโดนตบวันไหนเนี่ย มันขาวจริงนะทุกคนดูดิเออเสื้อเขียวกางเกงยีนอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เออขาวจริงนะ <laughs> พอเถอะไป เดี๋ยวสวย เฮ้ยนี่น้องหมา เหมือนกูฮะบ้าเหรอ หมาก็คือหมาหมาจะมาเหมือนผมได้ยังไง แต่หมานี่น่ารักมากกว่าผมอีกนะ ผมแม่ปากหมานะครับ <laughs> เจเค เฮ้ยเฮ้ยแม่ง เหยียบไปแล้ว ทุกคน เหยียบไอ้เห็นไอ้ยาดมกระปุกสีเขียวไหม เออ ซ้ายไปเลยนะครับ เอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย บอกเหนื่อยบอกลงเหนื่อย เหนื่อยมาก น้องๆโอ้ย เจอแต่สาวเว้ยโอ้ยขาวโบ๊ะเลยแม่ <laughs> พอเถอะเดี๋ยวแฟนเขาส่งสัญญาณมานะเราจะเจ็บตัวเอาเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อาจจะไม่นานก็ขออภัย ทุกคนด้วยนะครับคนดูนะครับเพราะว่า ผมก็จะพยายามทำคลิปมาให้มากที่สุดนะครับที่จะทำได้ อย่าลืมครับเหมือนเดิมครับ กดไลค์กดติดตามไปด้วยกดกระดิ่งกิ้งๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณที่คนดูที่เข้ามาดูครับ บ๊ายบายจ้า ส่วนคลิปนี้บ๊ายบายจ้า ไปแล้วไปแล้วนู่นเข้าไปโลตัสนู่น <laughs>